บริษัท เคียวเซร่า ด็อคคิวเม้นท์ โซลูชั่นส์ ประเทศไทย เปิดตัวเทคโนโลยีล่าสุดที่เข้าใจพื้นฐานความคิด ซึ่งเกิดจากความมุ่งมั่นในการรักษาสิ่งแวดล้อมของ Kyocera ซึ่งมีทั้งเทคโนโลยีการพิมพ์แบบ inkjet หมึกน้ำ และเทคโนโลยีผงหมึกแห้ง ซึ่งสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ
ผมมองว่าธุรกิจการพิมพ์เนี่ยแนวโน้มผมว่านะครับพิมพ์แบบเดิมๆแบบเก่าๆที่เราเป็นเพจออฟเซ็ตพวกเนี้ย ลูกค้าจะพิมพ์น้อยลงนะครับในเรื่อง digital print ตัวนี้มันเลยเป็นอะไรที่มันจะมาตอบโจทย์แทนกับเครื่องระดับนั้นขึ้นได้มากขึ้น ตัวนี้จริงๆนะครับเราเป็นเครื่องที่เราดีไซน์มาเราใช้หมึกน้ำก็จริง แต่หมึกน้ำเราเป็นหมึกน้ำที่มาจาก water base นะครับเป็น water base ที่เราต้องบอกว่าในการพิมพ์ที่เราใช้หมึกที่เป็นแบบ food grade นะครับไม่มีอันตรายเหมือนกับเป็นพวก oil เป็นน้ำมันต่างๆ พวกนี้นะครับในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ที่ไปใช้เกี่ยวพันกับอาหารเนี่ยของเราเนี่ยต้องบอกว่าเรา จะปลอดภัยนะครับในเรื่องของจะเป็นไปการใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ของอาหารนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเรามีเทคโนโลยีหัวพิมพ์ที่เราดีไซน์เองผลิตเอง เป็นหัวพิมพ์ที่ตลาดของ inkjet ทั้งหมดเขายอมรับว่าของเราดีที่สุด หรือการทำ book รูปเล่มทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่ผมตะกี้เรียนไปแล้วว่าคือ print on demand ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องบอกปริ้นทิ้งหมื่นเล่มไม่จำเป็นลูกค้ามาห้าร้อยเล่มพันเล่มเราทำได้แล้วถูกไหมครับเพียงแต่ว่าต้นทุนแผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หมื่น เราเป็นราคา rate เดียวกันทั้งหมด
เคียวเซร่าได้ผสมผสานเทคโนโลยีของหัวพิมพ์ inkjet ที่ Kyocera คิดค้น ซึ่งออกแบบให้มีอายุการใช้งานยาวนาน โดยการผสานสองเทคโนโลยีทำให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีความสามารถในการแข่งขันด้านต้นทุน เพราะเครื่องสามารถพิมพ์ได้มากถึง หนึ่ง ล้านแผ่นต่อเดือน ขณะเดียวกัน Kyocera ยังมีแผนที่จะพัฒนาสินค้าให้หลากหลายแบบ และต่อยอดมากขึ้นไปอีกด้วยค่ะ